บาเรียกกูนะ กูกินเนื้ออีรับตอน
ลายดอกบัวคว่ำบัวหงาย หรือโลหะสูงค่า ส่วนล่างสี และแถบไหมจีนหรือยุโรปจึงเป็นผ้าที่ต้องทอด้วยความประณีตเมื่อสวมใส่และก้าวย่างจะเห็นถึงความแวววาว
มันแน่นหรอกมัน กูกินหมากๆกัน
นับเป็นหนึ่งในห้าของนางพญาผ้าซิ่น
ปล่อยนี่มันรัดอยู่ มันแน่น
อ๋อ
ร่อยมาก เอาบ้านเอาน้องมาเลี้ยงบ้านแล้วอ่ะ เอามาเลี้ยงตั้งนานเลยนะ มันร้อนหรือเปล่าครับปากพอง เปล่า มันไม่ได้ร้อนมันหายร้อนแล้วแต่ว่า เมื่อคืนอะไปได้กับพ่อมึงไง พอไปได้กับพ่อมึงปุ๊บอะแล้วก็ต่อยกันกับแม่มึง รู้ยัง รู้ยัง ร้อยยัง แม่มึงมาเห็นพอดีเลย ตอนเปลี่ยนผ้าพอดีเลย รู้ยัง ไปแล้วแต่ว่า ไปแล้ว ไปแล้ว เออโอ้โหกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยเอาจริงๆ มึงไม่ลองมาถามแบบว่าอยู่ๆแบบเดินเดินเข้ามาถามอะไรเงี้ยเวลากูนั่งอย่างเงี้ยมึงลอง
You keep
เอ้ยกูไปดีกว่ากูไปตรงนั้นดีกว่ากูไปถามมันเลยต่อหน้า พี่ครับปากโดนอะไรครับพองจังพี่ครับปากโดนอะไร ต่อยมาอะไรเงี้ยมึงลองมาถามนี่ ถามต่อหน้าดีกว่า
คุณแม่ต่อไป
ลองมาถามต่อหน้าดีกว่าหรือว่า พี่คะอยู่เหมือนกายแก้วเลยค่ะอะไรเงี้ยมาดิ
บานเกี่ยวกับ
มาเลย
เป็น ดัก อยาก
มา
จริงอยู่
กูนั่งรออยู่เนี่ย
เดี๋ยวพาไปเวบ้านพี่ต้น กูจะบอกแฟนว่ามึงอยากเป็นดอก
ทำพอได้จังครับก็ไม่พอได้หรอกแต่ว่าก็ลองมาดูก่อน ลองมาดูก่อน
ลูกเป็นคนพูดเองว่าลูกมันอยากเป็นหนู
ลองมาดูก่อน ไม่ได้พอได้อะไรหรอกแต่ว่าก็ลองมาดูก่อน อะไรอ่ะนาตะกอน อืม เออเราตามเลยเดี๋ยวจึ้งตั้งแต่วันที่บอกนู้ เออนาฏกรยางยนต์ โลกลางน้ำกีฬากลาง โอเค
รูจมูก
โอ้โห
เนี่ย
นี่คนมาจากไหนก่อน จะตึงไปไหนไปถึงไหนหน้า ตึงไปถึงบ้านแม่มึงอะ
อ่ะ
พี่จอยเคยแก้นม โอ้โหกวนไม่ทัน คุณดูเยอะจัดเออ ก็มีแต่พวกผีอะจริงๆงั้น ผีเยอะกว่าคนน่ะ
อืม
ใครมันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเกือบทุกวัน เออ แต่เราอะกินทุกวัน ไม่ต้องโต้ก้าวไปเรื่อยบอกว่ากล้องเรา
ไอ้
เออ บอกกล้องเรา เนี่ยเดี๋ยวรอบจ้ะ
Are you on TikTok or IG Instagram?
อืม โอเค ปาก จมูก
Facebook. Are you on Hornet?
รู้แล้วทำไมเก่งถึง เลิก
Are you on
กูนี่แหละเลิก
Tinder?
กูนี่แหละเลิก
The Boo.
กูนี่แหละเลิก โทรศัพท์รุ่นอะไร โมโตโมล่า โมโตโมล่า
Excuse me คุณอยู่ในแถวไหม
รำอย่างเดียวจริง
แน่นอนไม่ใช่ fighting เป็นภาษาอังกฤษนะเราจะไม่ได้พูดแค่คำว่า
ถามมากๆเดี๋ยว
นะคะสำหรับตะกร้าที่14และ
เส้นอืดหมดแล้ว เออ เส้นไม่กินแล้ว กินไม่ไหวแล้ว
นี่คืออาหารแมว
อือหือ
แต่เอาน้องเข้าห้องน้ำแต่เอา ให้น้องเข้าห้องน้ำ
กินเก่งแต่ไม่อ้วนกินกาแฟเลย อุ้ยอะไรเข้าตาวะ เข้าเวลซัก นั่นแนว เราติดตามไปแล้วนะ จะบอกว่าครีมที่คุณจอยโอ้โหอ่านไม่ทันทุกคนเอาจริงๆอ่านไม่ทัน
นะ
ไม่ใช่ไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่านไม่ทัน
อีเนี่ย
มันวะมากเกิน ทำไมถึงแยกกัน
มีไปยิกลาไปอย่ามีไป ยิกเลยไป
ขออนุญาตนะ
มาดื้อเลย
ไปยิกไปเลยอย่ามีไป ไปเลยไม่ต้องกลัวไป
น่าใส่จัง ทำค่ะทำจมูก ทำทุกอย่างแหละ ไปคืนนอนเลย คืนนี้ไปแน่ คืนนี้มีโปรแกรมไปแน่ ถ้าร้านยำเหรอแซ่บๆก็น่าจะเป็นร้านพี่เปาเหรอเปาเปา ได้หมด ร้อยละแล้วก็ร้อยละแล้วไปตังไหมไปตังไหมไปดีดไหม ขอดูกระเป๋าหน่อย
ตาปีนะ น้องมากินเลยนี่ มา มากินเลย
อ่านก้มกับโทษอยู่นี่
น้องกินเลย
โทษเหมือนเราเลย
กินดีๆเอาซ่อมไหม
แต่จนโทษไม่ได้เลยอ่ะ ตัวนี้เต็งอยู่
อืม
บอกว่าอะไรนะ แม่สาวคนหนึ่งนางอยากได้ตาเก่งออกหน้าออกตาเห็นแล้วมันน่ารัก <laughs> ให้คนอื่นเขาได้บ้าง
มา
หลาอะไรเองหลา
เราได้มา2 ปีกว่าแล้ว เราเปลี่ยนบ้าง
มา อืม ได้
ดูไก่ไม่ใช่ดูหมู กินอะไรครับปากเจออีกแล้ว
นี่
ตัวจริงสวยมากผิวสวยขอบคุณค่ะ
ไปตู้เป็นไหมคะ
กินคนเดียวร้อยไม้ มันกินคนเดียวลาว ใครวะเป๋าสราวุธนี่ใครวะ กล้องสดเหรอใช่กล้องสด ยังขายหมึกอยู่อีกไหมไม่ขายค่ะ โชคดีของลุงเก่งหมดเวรหมดกรรมค่ะ เหมือนผอมลงเลยน่าจะใส่เสื้อยืดไหม น่าจะใส่เสื้อยืดทำงานอะไรทำทุกอย่างแหละทำทุกอย่างจ้างได้ทำทุกอย่างอะไรรีวิวอะไรไลฟ์ตรงไลฟ์สดก็ทำทุกอย่าง แต่ยกเว้นเสือกเรื่องของชาวบ้านน่ะจะไม่ทำเพราะว่ารู้ไหมทำไมเพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราน่ะ อิ่มไง เราก็ไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้ทำให้เราอิ่ม มันก็ไม่ได้ทำให้เรามีตังค์ไปซื้อนมลูกอะไรเงี้ย ไม่ได้มีตังค์ไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูกซื้อนมเปรี้ยวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเลี้ยงลูกมันต้องใช้เงินไง มันต้องใช้เงินซึ่งถ้าเราไปเสือกเรื่องของชาวบ้านอยู่แบบ อย่างนี้อ่ะมันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่มีตังค์